สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Game Hulk นะครับ ผมงดใช้เสียงเกมนะครับ เพราะว่าเสียงเกมมันดังมากเลย ถ้าเสียงทีวีซ้อนมาก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปลุยกัน เสียงเกมมันดังนะครับ เกมนี้ผ่อนก็ดังอยู่นะครับ ลดนั่นแหละครับ อยู่ภาคอีสานนะครับ โอ้โหฟื้นคืนชีพแล้ว มันเลยนะคลัช ยังไงเนี่ย ถ้าแหลกๆก็ขออภัยนะ ผมแชร์กล้องให้เพื่อนดูอยู่นะครับ นี่ นี่ งอ นี่ลุยเลย นี่ครับ ฟีดโอ้โหมันแบบนี้มันเลย ชก แล้วมันจับไอ้พวกนี้ได้หรือเปล่า โอ้โหได้ด้วย ตายเนี่ยคลิกซ้ายนี่ โอ้โห คลิกขวา เฮ้ยคลิกขวาค้างได้ด้วย นี่ ไม่คลิกซ้ายค้างได้ด้วยโอ้โหสุดยอด เฮ้ย จับคนได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหจับได้ด้วยคลิกซ้ายโอ้ย คลิกขวา นี่ เฮ้ยมีการปาด้วย นี่ โอ้แล้วอะไรกันนักหนาเนี่ยไอ้พวกนี้ เนี่ย นี่ มีอะไรต้องจับปลาครับ นี่ มันมีท่าไม่ตายเปล่าเนี่ยโอ้โห ถ้าจอมันถ้าเกมมันคุณภาพไม่ค่อยดีก็ขออภัยนะครับ ผมทำให้เป็น normal ไม่ได้เอาได้รับสวยงามเท่าไหร่นะครับ นี่อย่างเร็วนะครับนี่ครับ ถ้าอยากเล่นผมจะส่งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ แต่ไปหาโหลดเล่นนะครับ ไม่นานนะครับ ประมาณ 1-2 นาทีนะครับ ไม่เยอะนะสเปคไม่เยอะ นี่ เป็นเว็บที่ดีมากเลย นี่ กดคลิกมั่วๆแล้วทุกคน เนี่ยคลิกมั่วๆครับ เฮ้ยติดอะไรวะ เฮ้ยถ้าไม่ตาย เฮ้ยเมื่อกี้กดอะไรวะ เฮ้ยกดใหม่เนี่ย โอ้โห ถ้าไม่ตายอะไรวะ เลือดนะครับ เห็นเป็นรูปบวก ก็เล่นมาก่อนลองดูลองเล่นมา หลังๆเลยแล้วครับ ลองเล่นมาก่อนนิดหนึ่งแล้ว โอเคจะมี ประมาณสัก กี่ part ดี เล่นให้มันจบ part เลยแล้วกัน นี่ นี่นะครับ
ถ้าอร่อยก็ทานเยอะๆนะคะ พี่จะได้มีแรงไว้สู้กับคนร้าย
นี่นะครับ นี่นะครับนี่ครับโอ้โห มันมาก ต่อยยัง แทงนุ่ม นี่นะครับ นี่ครับต่อยยังเมามันนะครับเมามัน คืออะไรเอ็มโอ้โหเอา
อยากค่ะ
ไปที่ไหนอะ
ฤทัยอยากมาสวดมนต์ขอพรให้ลูกแข็งแรงค่ะ
หืม ว่ามันทำลายยังไงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันทำลายยังไงวะ เฮ้ยแค่กระโดดชน โอ้โหสุดยอดฮักเท่มาก เดี๋ยวก็จะมีคู่หูมาสู้กับมัน เฮ้ยนี่ คือไอ้อะไร นี่คือไอ้อะไร นี่คือไอ้อะไร นี่คือตัวอะไรนี่คือตัวอะไร โอ้โหมันยังมีชีวิตรอด นี่ฮะ ยังมีชีวิตรอด โอ้ ระดับนี้แล้วไม่มีทางพลาด ยาก การใช้สูตรท่าไม่ตายนะกดคลิกขวาหรือคลิกซ้าย F นะครับแล้วก็กดตามแล้วกดตัว F คลิกขวาคลิกซ้ายนะครับบอกตัว F นะหรือคลิกซ้ายอย่างเดียวก็ได้ติดนะครับคลิกขวาอย่างเดียวก็ได้ ไม่ใช่คลิกขวาบอก F ก็ได้นะครับหรือว่าคลิกซ้ายบอก F ก็ได้เนี่ย
ขอให้คุณกับภรรยา อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะคะ
นี่ตายแล้ว แต่ก็จะยกไป ฆ่ามันนี่นี่ นี่แทงเขาทะลุต้ม ก็นะครับก็ part นี้ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ มีอะไรบ้างก็เลยครับโอเคนะครับ part นี้ก็จบที่ตรงนี้นะครับ คลิกขวา F อย่างเดียวนะครับโอ้โหไม่ จบเพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวต่อ part หน้ากันเลย อะไรวะ